การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมเย็นทั่วหล้ามหา SongKran ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้น พร้อมทั้งยกระดับเทศกาลเย็นทั่วหล้ามหา SongKran ให้เป็นงานระดับโลกหรือ World Event ประชาสัมพันธ์ออกไปทั่วโลกเพื่อให้เป็นเทศกาลที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องห้ามพลาด ปีนี้จัดทั้งในกรุงเทพมหานครและ สิบสาม พื้นที่ทั่วประเทศ โดยเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานเย็นทั่วหล้ามหา SongKran Amazing SongKran สองพันสิบเจ็ด มหัศจรรย์วัน SongKran เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเทศกาล SongKran และส่งความสุขให้คนไทยทั่วประเทศ โดยจัดเป็นขบวนพาเหรด หก ขบวน หก ความมหัศจรรย์ รวมความยาวกว่า ห้า กิโลเมตร บนถนนสุขุมวิทขาเข้า ตั้งแต่แยกพร้อมพงษ์ไปจนถึงแยกปทุมวัน นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานเทศกาล SongKran และขบวนพาเหรดบนถนนสุขุมวิท โดยการเริ่มเปิดงานก่อนถึงวัน SongKran เพื่อประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวออกเดินทางไปร่วมงานเทศกาล SongKran ในแต่ละภาคและเลือกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ที่ชื่นชอบ นอกจากนั้นแล้วภายในอุทยานเบญจสิริยังมีการจำลองงาน SongKran มาจัดแสดงให้สัมผัสกันอย่างลึกซึ้ง โดยแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ อาทิ โซน SongKran ลานบุญ โซนทัวร์ทั่วหล้ามหา SongKran โซนตลาดวิถีไทยเก๋ไก๋ โซนเวที Amazing SongKran โดยทุกโซนนำเสนอวัฒนธรรมประเพณี สินค้า อาหาร และการละเล่นสนุกสนานของแต่ละภาค มาให้นักท่องเที่ยวชมอย่างใกล้ชิด รวมทั้งการจัดประกวด Amazing เทพี SongKran International ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจัดประกวดที่สุดของสาวงามต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศไทย เพื่อรับตำแหน่งเทพี SongKran นานาชาติ เน้นงามอย่างไทย สวมใส่ชุดไทยอย่างมีเอกลักษณ์ เพื่อสืบสานแนวคิดประเพณีไทยสู่สากล การจัดกิจกรรมเย็นทั่วหล้ามหา SongKran ปีนี้ นอกจากจะเป็นการสืบสานเทศกาลปีใหม่ไทยอันดีงาม ให้คงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน และมีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้ว ยังช่วยกระจายรายได้จากการเดินทางท่องเที่ยวลงสู่ท้องถิ่น เพื่อช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจของชาติให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรม